บ่าวแหลมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้มาพบมาพ้อตัวจริงเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับ
มื้อนี้มีโอกาสบังเอิญได้มาพ้อกัน
บังเอิญ
<laughs> เรียกว่าที่มาตามแนวทางลาวพัฒนา
อืม
ครับ
บ่ทุกงวดทุกมื้อก็มีตา
เลขวิ่งบ่หลุดเด้อพี่น้อง ครับซึ่งซึ่งปกตินี่เลขวิ่งบ่าวแหลมนี่
อ๋อ
งวดก่อนหน้านี่พี่น้องติดตามเนาะ มันจะหลุดเพราะว่าลองเบิ่งซื่อๆเพราะว่าคำนวณเบิ่งสูตรใหม่ก็เลยลองสูตรซื่อๆก็เลยว่าอ่ะสูตรสูตรเก่าบ่ได้แม่นยังน้อยๆจับคู่บ่เข้าเลขวิ่งก็บ่หลุดครับ
ครับ
หันหน้าไปเพิ่นก่อนไอ้หวัดดีเส้นมาตานก่อน
เอามา
ไปแล้ว
เอามันเอามันคืออยู่อ่ะ
มันเป็นแม่เหล็ก
จะมาจับมันคือบ่ไหลเลยดิ
เดี๋ยว
เบิ่งเด้อเบิ่งห้องเซียนปลาตาลโอ๊ตบ่าวแหลมเด้อกล้องพุ่นน่ะช่อง
เลขเก่า
YouTube คือกันพี่น้องนักอาจารย์นักคำนวณด้วยกัน ครับมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าพอเตรียมเว้า ซื่อๆหลักฐานเก่ามาเบิ่งนำ
ครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวพี่น้อง
ออกแล้วก็ เอฟ ซี ไล่ตา
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับเด้อรัฐบาลโอ้เล่าพัฒนาออก ศูนย์เก้าหกสี่เจ็ดแปดเด็กล่างออกหกสี่นะครับ ครับมาเบิ่งของเส้นปาตานงวดวันที่เท่าไหร่ปาตานเส้นปาตาน
ครับ วันที่หกครับผม
วันที่หก
วันพุธที่หกงวดที่ผ่านมาเลย
โอ้ฟันแปดตัวเดียว
ครับวันแปดตัวเดียว
โอ้ฟันที่แปดตัวเดียว ครับแปดตัวเดียวกับมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เลขสามตัวอย่ามันอย่ามันแตกสามตัวตัวน่ะ
ครับ
เห็นบ่ฮะน่ะผิดแต้มเดียว
โอ้เจ็ดสามแปด
ครับ
เออเจ็ดสามแปด
ผิดแต้มเดียว
มันออกสี่
สี่แปดเจ็ด
ครับ
เออสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด อืม อันนี้คืองวดเก่าได้พี่น้องเนาะงวดวันที่หก
ปกติก็เคยแตกประจำเด้
วันพุธ
อืม
โต๊ะๆนะครับ แตก
ตัวโต๊ดน่ะเข้าดี
ครับเขาดีอยู่ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งบ่ใครหลุดดอกเลขเขียน
ครับเลขวิ่งบ่ค่อยหลุด
บ่าวแหลม แต่แนะนำพอเตรียมเซียนปาตานนะพี่น้องเนาะ เอามือนี้มาฟังมาเบิ่งตัวจริงเสียงจริงน้ำกัน
เซียนปาตานกับบ่าวแหลมผู้เดียวกัน
อืม
เอฟ ซี รู้แตะโดนนั่นแหละหลายปีแล้ว
ดูแล้ว
อยู่บ้านมีต้นตาลติ
ครับป้าตาลหลายอยู่นะ เอาขออนุญาตเอากระดาษเล่นคอยบ่สะท้อนที่ให้เขียนใส่นี่เห็นอยู่บ่
บ่เขียนเขียนใส่กระดาษนี่นะ
ครับเอาใส่กระดาษ
โอ้ได้ยินข่าวว่าบ่าวแหลมนี่เลขไทยก็เก่งนี่เห็นบ่
ครับเลขไทยกับบ่หลุดเด้ครับ
นั่นสิได้เอาเลขไทยพร้อมนี่มือนี่
ครับเลขเลข
เออ
เออ
เออแม่นอยู่
วิ่งแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปสองเดือนแต่ว่าเลขวิ่งนี่ฟันอยู่ในกลุ่มเรืออยู่กับพี่น้อง
เออ ได้ยินข่าวว่าศูนย์กับห้าแม่นบ่
ชาวยูทูบ ครับฟันเต็มๆเลยคือกันนะ
งวดบ่หัน มันมาศูนย์สามเนาะ
ครับ ครับ
เอาเอาเอาเลขเล่าก่อนมื้อนี้
ครับผม
คลิปนี้เอาเลขเล่าซะก่อนพี่น้อง
ขออนุญาตตั้งกล้องน้ำเลย
รัฐบาลไทยก็เจียงอยู่แต่บ่ใครได้พ้อกัน
เออ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้น้ำในเด้อครับเด้อพ่อแต้มคนเดิมเนาะครับเนาะ
นะครับพี่น้องเอฟซี
ครับช่องใหม่
มาเบิ่งเลขเล่าพัฒนาครับผมของบ้าวแหลมครับพี่น้อง ครับเลขเล่าในงวดที่จะถึง
ตัวนี้เขียนเลขคันตัวมันนะ ตัวนี้
ครับอันไหนก็ได้
เขียนไง
วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ที่สิบเอ็ด
บางผู้อยู่ฟังนี่ได้เพราะว่าอีใส่
ไม่เป็นหยังไม่เป็นหยัง
ครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ด
เอาขี้เกียจตัวเนี้ยพี่
เดือนมีนาคม
อันนี้ เบิ่งหมูนี่ไหม
มันซุ่มเอายัง
เออ
อัน
ว่าอย่างนั้น เราจะเห็น
ทิ้งสายเนาะ
อืม มาดันเข้ากับนั่นเอา
ครับสองห้าหกเจ็ดเป็นยี่ดีเนาะครับเนาะขออนุญาต
สังเกตเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแหลมเขียนอะไรจนเอ็น มือฟูเบิด
ลาวพัฒนา เขียนคักอีหลีเด้วัดกระดาษเป็นริมเป็นริม
จนเอ็นขึ้นเว้ย
บ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนปลาตาลเลยพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูด อืมเบ้าแหลมหรือลืมแม่พี่น้องเย็บไปใส่งองู <laughs> ครับบนล่างวิ่งรูด ครับงวดนี้ฟันตัวเก่าได้พี่น้องครับ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดครับผม เลขแปดเด้อครับผมว่าเดี๋ยวเลขศูนย์มาต่อกันดิ
ฟันที่แปดตัวเดียวพี่น้อง
เอา
บ่ไปใส่มาใส่บ่แปดหนึ่ง
บ่ไปเด้อครับลึงแล้ว
อืม <laughs>
เอาให้ไล่ไว้พี่น้องเฮากันนะ เด้อพี่น้องให้ตัวชัดๆนี่แหละ ครับผม ฟันแปดครับเลขวิ่งเลขรูดสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดครับ
ครับ
ไปเบิ้งตัวเด่นกันก่อนเลยพี่น้อง ฟันเน้นๆเลยพี่น้องครับผม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ บอกว่าแหลมฟันเน้นๆฟัน <laughs> ในแนวสันเลขตัวเดียว
ครับ
อย่าลืมนะพี่น้องนะแปดสองแปดสามนำ
แปดสองครับผมอย่าลืมขึ้นลืมลงครับท่านี้จากคู่นี้ก็หนีก็บ่ไกลครับผมสิลงแค่แต้มเดียวหรือขึ้นแต้มเดียวแค่นั้น ตามสถิตินะครับเนาะที่เคยเฮ็ดมา อ๋อ อาตัวกันนะว่ามันหนีไปไส ผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องครับ ครับมาเบิ่งตัวกันตัวรองครับผม ให้อีกสามหาง
ปากกาเขียว
โอ้โห
ตอน เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ดิ
มา
คือบ่ปากกาแดงเขียนใส่ว่าซั่น
เอามันแดงครึ่งเลยป่ะ
แดงครึ่งๆ
เก้าศูนย์ ตัวกันตัวรองคือใหญ่ก็ตัวแท้โมแมน <laughs> เนื้อที่มันหลายพี่น้อง ศูนย์แปด เอาแหลมบ่เคยเขียนตัวหน่อย อย่างพี่น้องบ่เห็น
ตัวนี้สนะค่อย เอฟ ซี เขาเบิ่ง
เก้า
ชัดเจนดีพี่น้องเนาะ
สองครับผมครับตัวกันมีให้สามคู่สามหางเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมักชอบก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่ง ฝากเลขสามตัวครับผม เก้าศูนย์แปด เก้าแปดสอง ศูนย์แปดสองครับปกติครับพี่น้อง หลักร้อยนี่ แปดเก้าศูนย์ครับหลักร้อย
อืมแปดเก้าศูนย์
ครับหลักร้อยงวดนี้ ครับแปดเก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับสนใจหลักร้อยก็ลองเขียนไว้เบิ้งครับผม
ว่าแถมเลขสี่ตัวเลขสี่ตัวบ่มีบ่งวดนี้
แถมครับ ครับนี่ครับเลขสี่ตัวนั่นครับผม เจ็ดห้าแปดเก้า แปดหกเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับสำหรับครับผมเลขสามตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวจะท่าสีให้อีกสำหรับตัวเด่นตัวเน้น
เก้าแปดสองพี่น้อง ศูนย์แปดสอง
ครับเด่นให้สองตัวครับผมสำหรับเลขสี่ตัวได้พี่น้องครับลองเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ชัดเจนกันเนาะ แล้วทีนี้หันไปพี่น้อง
มีแค่นี้บ่ทั้งปัดบ้าแหลม
ครับผม ครับผม
แดงๆงวดนี่มั่นใจบ่
มั่นใจครับ
เออ
มั่นใจครับสำหรับเลขวิ่งนี้ครับสายวิ่งสายลูดค่ะ
อย่าไปเงือกล้องใส่พุ่นใส่คนพุ่น
ครับ สายวิ่งสายลูดค่ะ
เออ
บ่ควรพลาดครับผม
เออ
ครับ
เออเอาเอาขอบคุณหลายๆบ้าแหลมขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับผมครับผม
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 สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเอาพี่น้องบานนี้มา เบิ่งทั้งข้างนะมาเบิ่งทั้งตรงๆนะพี่น้องบานนี้
เอาพระแต้มอ่านมาเลย
อ่าเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวย หรือว่าในนามของพ่อเตรียมนี่คือเซียนปาตันนะพี่น้องเนาะครับบนล่างวิ่งรูดแปดตัวเดียวฟันเน้นๆนะพี่น้องเนาะแปดสองครับตัวกันตัวรองก็มีเก้าศูนย์ ศูนย์แปด เก้าสอง ครับส่วนเลขสามตัวสี่ตัวก็ ระบายสีเหลืองๆไว้พี่น้อง เอาพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบ่าวแหลมพารวยเนาะครับเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เออกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเตรียมน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเตรียมนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อเตรียม ครับพ่อเตรียมขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โศกตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ
เขียนผิด
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ้าวแหลมครับผมฟังโปรแกรมให้พรกันนะครับเนาะ ครับให้มันหมานครับปังๆทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวบ้าวแหลมจะสรุป
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อลาวพัฒนา บ่าวแหลมวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกเจ็ดเซียนป่าตาลกับบ่าวแหลมคนเดียวกันนะพี่น้องได้อ บนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวได้พี่น้องบนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียว ส่วนตัวเน้นจับคู่ฟันเน้นที่ แปดสองเม็ดเดียวแขนแขนตัวกันตัวร่องเก้าศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็เก้าสองนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็เก้าศูนย์แปด เก้าแปดสองศูนย์แปดสอง เน้นเก้าแปดสองศูนย์แปดสองตัวเน้นตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขตัวเจ็ดห้าแปดเก้าแปดหกเก้าศูนย์เจ็ดเอ้ยเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง เน้นแปดหกเก้าศูนย์ได้อพี่น้องเด้อเลขสี่ตัวเอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาบ้างกันบ่มักเข้ากับผ่านไป ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อ เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม